หลายๆคน ชอบถามผมมาเป็นประจำเลยครับว่าระยะเวลาไหนที่จะต้องกระตุ้นปุ๋ยรอบสองเนาะหลังจากที่เราใส่ ในช่วงที่ข้าวเราคุมน้ำหลังคุมเลนเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก็วันนี้ก็รีวิวนะรีวิวให้เพื่อนๆเห็นหลายๆคนว่าสัญญาณไหนที่จะใส่ปุ๋ยรอบสองเนาะ วันนี้ก็มาดูกันครับเพื่อนๆจาก นะนี่แหละแป้งที่ท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีกหลังบ้านนะครับ หลังจากวันหวานที่เพื่อนๆหลายๆคนแซว ประจำเลยก็ ประมาณนี้เนาะอะไรคือจุดสังเกตของการกระตุ้นปุ๋ยเนาะ อ่ะเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ ดูเนี่ยทรง ลักษณะของต้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะแบนอย่างนี้ครับเนี่ยสัญญาณนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยสัญญาณนี้ใส่ปุ๋ยได้ละ นะ เพื่อนๆเห็นตัวแมลงที่มีลักษณะเล็กๆบินเห็นไหมตัวเล็กๆอ่ะสังเกตดีๆ